ทำไมมันไม่มีสีเขียวเลยเหรอ อืม แปลกเนาะ อุ๊ยกดผิด กดผิด
สวัสดีทุกคนนะครับ ปวดขาหน่อย
อืม เก็บโต๊ะ เออ ดีดกีตาร์ให้พี่เขาฟัง
เอาพี่เขาทำไมไม่ไม่คอมเมนต์วะ ว่าเห็นได้นี่ เหมือนคอมเมนต์แท้ๆ
อืม
ย้อนว่าเสือคน
บ่มีกำลังใจ
ง่ายก็เลยต้องเปลืองใจ
เอาจังสันตรวจเองสันง่อย
เอาก็ตัวท่านตรวจดิ
หากไผบ่เคยเพื่อใจ ขอแค่ว่าได้หา ก็เลยทุ่มเทให้ บ่คิดว่าสิเจ็บหนัก ผลสุดท้ายต้องเสียความหัก ให้คนอื่นไป ต้องขอเบิ่งพอแล้วเนี่ย
หึ
เอาหน่อยนี่
ทำไมอ่ะ
มันอันนี้
มันบ่เห็นนั่นคอมเมนต์ <coughs> นี่มันคอมเมนต์ในเครื่องพอเลยปะ แรปนะทุกคน นี่
โอ้ พากันไปเหมาเอาแต่อันบ่ถือมาหนีจากเขาเบิด
อันถือไว้
<laughs> มันจะไปจมให้ เอฟ ซี ไหมล่ะ
โอ้ ไม่ใช่
เอฟ ซี ซื้อมาเลยนี่
ขอโทษ
ปะโถคุณพ่อแล้วคือ บอมานี่ปะ แล้วคือบอมาติดตามเพจลูกไส้นะวะ ใช่ล่ะ
ติดตามแม่เป็นคนติดตามให้แล้วดิ
เอ๋ นุก
ตามแล้ว
นี่ โอเค เห็นแล้วป่ะนี่ ส่งดาวป่ะล่ะ สวัสดีทุกคนครับ เห็นแล้วครับดูในเครื่องพ่อ เจ็บแขนจอลอคน หาของเฮาทิม เจ้าทิมบ่เหลือมังเมิด อย่า นุกกินหอยนางรมแล้วนะครับตัวใหญ่มากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสี่สิบตัวล่ะมีตัวสมีไหม
อืมนี่แหละที่แม่ถามว่าอยู่ขอนแก่นบึงเนียมอ่ะมันอยู่ตรงไหน
แม่อยากไปกินหอยนางรม
อืม เดี๋ยวแม่จะชวนพ่อไป
เจ็บตาหงหน่วยเขารวยอายมันขอทาน
บ่
เยอะแยะเลย
สิให้เอาหยังไปรักคน งาม <coughs> บ่แม่นว่าบ่เตรียมใจ กับฮักที่มันต้องจบ แต่อายก็เลือกสิคบก็เพราะว่าฮัก
อ่า
อายฮักเจ้าหลา
ก็บอกบ่ถือ
ย ไม่ถึงสิบใบสุดท้ายครับ ก็สมควรแล้วที่อายต้องเจ็บหัวใจ ขี้เกียมน้อยแล่นเข้ากองไฟ สิสู้จึงใดก็บ่มีหวังก็สมควรแล้วที่หาของอายต้องพั
นี่มันตรวจไปแล้ว
ง
หืม
ลอดลมลอดตาย
อันนี้มันตรวจไปแล้ว
นั่น
จังยังจังบ่มักหัวใจ
บ่ ถ้าถ้า เอาลองตรวจเบิ่งใหม่ก็ได้คัน
ห่วย
ทำไม
ลองตรวจเบิ่งใหม่
อันนี้ดิ
หัวใจ
อันนี้ก็เหมือนไปแล้ว
ลงทุนด้วยหัวใจ ได้กำไร <coughs> ได้กำไรผัดแม่นน้ำตาเจ้าอย่าหัวซา ซ้ำน้ำตาคุณดันคือ อายโอ้ ดึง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  ผู้ใดถือเลขครับพี่น้อง ส่วนทางนี้แม่ผมก็ถือเลขครับ
อยากเห็นสีเขียวอะ
ลองกดตามนี้เด้ล่ะ
เอาสีเขียวให้เราเบิ่งหน่อย
<laughs> เอา
นั่นน่ะแชมป์นั่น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 เออ
เอา
พี่เขาบอกว่า <coughs> หอยนางรมของแม่ถึงวันจันทร์นะครับเอ้า
อ๋อ
พี่เขาส่งมาให้ด้วย
ปาดคือดีเลย
พี่จันจิลา
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ตัวใหญ่มากจริงเพีย สี่สิบตัว
เนาะ
พี่ตัวทั้งนี้อีหลีดิ ทำนี่ดิเปลือกมันอ่ะ
ว่าแม่ว่าจะชวนพ่อไปไปดูที่อะไรอะ
จริงๆแม่นุกเป็นคนที่ชอบกินพวกอาหารทะเลครับพวกหอยนางรมอาหารทะเลสดๆตอนนั้นพาไปทะเลแกก็ไป
ที่ขอนแก่น อืม สี่
แก
สองเจ็ด
เราเราจับเราจับปลาชะโดขึ้นมาแล้วก็กินเลย
แม่ว่าแล้วมันจะต้องเป็นทำนองนี้
เหลือหาใบ
ทุกคนเรียนตัวแม่ผมบ่ครับ เนื้อหาไปอ่ะ
เหลือหาใบเหลือหา เหลือหาใบ
โอ้
แม่ผมก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อย ถือเลขครับเพราะว่าลูกหาไม่ซื้อครับ ก็ถ้าผมไม่เอาที่ พี พี เอฟ ซี ซื้อมาให้มามาให้แม่ตรวจแม่ก็คงจะลมแดงครับ เพราะว่า เราซื้อเลขครับตะกี้ หอบใจโซโซ มาวัดตะโก
โอ้ย
กราบหลวงพ่อรวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆตรวจไปนะคือลองเพลงหลวงพ่อรวยแล้วเพื่อถือ
เผื่อถูก เอาเร็วๆมันมันเหลืออยู่กี่ใบเนาะเนี่ยสี่ใบอ่ะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวย ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ จนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยท
เหลือสอง โอ้
ี
หลวงพ่อช่วย
อำเภอภาชี อยุธยา
อยุธยา
มุ่งมาด้วยใจ หลวงพ่อองค์ใหม่
ไอ้เกิด
เป็นเลขเดียวกันไหม
ห้วย พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ไว้สุดท้าย
สานต่อให้งานเต็มที่หลวงพ่อรวยบ่มาบ่เนี่ย
หนึ่ง
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์
หมดแล้วนะ ใบสุดท้าย
เป็นศูนย์รวมใจพาชี
ปาด
เป็นบุญที่ลูกได้มาเอาทำตามเพลง ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
โมซา จอยลอง
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้าน
เหรียญชนะจนขึ้นจอ สวมเลสพันล้านที่คอมือขวา
ความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย หอบใจโซโซ มาวัดตะโกแผ่บุญบ้านดา ง สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่
เลขไม่ถูกดมยาดม
วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะก็ยังลม
ทำไมไม่เปิดไปเลยล่ะ
พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
เปิดเปิดอันนั้นไว้ไหมเปิดไฟไว้ไหมแบบว่าบ่ต้องให้ดับไหม
เปิดอะไร เปิดยังไงล่ะ อืมเอเป็นวะ
จอยเป็น
อิหยัง
เปิดแบบบ่บ่ต้องให้มันดับหน้าจอไหม
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เอา
อ๋อ
มามาขยับของมาดู เป็นไงอ่ะผมขอสอบถามหน่อยที่ตรวจเลข เอฟ ซี แล้วไม่ถูก แล้วจมไป เอฟ ซี ได้บ้างกันถ้ากันสื่อแต่เนี่ยพอถึงมาให้ไปกัน
ไปเหมาเอาแต่อันนั้นไม่ถูกมาให้เขา
เออ แต่ปลายถูกอยู่งวดนี้สองสองสองตัวท้าย
โอ้ <laughs> ไม่เขา ดี
ให้มันสว่างตลอดเวลานะ
ใช่แบบว่าไม่ต้องอัน
บ่ต้องให้มันดับ
เอาเบิ้งได้หนีกันเลยตัว
อย่าง
สิบสอง
เอาตชดป่ะล่ะตชดขอร้องป่ะล่ะ
เออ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 เพลงเนี้ยมวนอยู่ชอบ
เป็นเพลงตั้งแต่สมัยผม
อุ้ย
สมัยประกวดแล้วแม่
อ๋อ
แม่แม่เนี่ยจะชอบให้ให้นุกร้องแต่เพลงพวกแบบนี้แหละเพลงไทยๆก็มีครั้งหนึ่งแหละ
ของไม้เหรอ
มีครั้งหนึ่งแหละ
ไม้พิรมพร
มีครั้งหนึ่งที่ไปร้องอยู่อยู่ขอนแก่นนี่แหละ เสลดขึ้นข้อ ต่อ มาลองไหนก่อน
ตชด
อ่า
ย่อมาจาก
ต่อชด
ต้องให้พ่ออยู่นั่ง
ย่อ มาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินนอนกินกับทรายลำบากเพียงไหน พี่จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียงเจ็ดวันเดินผ่านกระท่อมริมทางก็น้ำสักคันเถิดนะหน้า มน น้องจงเห็นใจ
บ่ไหว หยุดตีกันเสร็จละ
ตำรวจไทยที่มาทุกทนถ้าน้องไม่ด่า ว่าบน ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย
มันแห้งเลย
มันมันมอง
โอ้ โอ้ก็ลงแต่เช้าเนาะ
เออนั่นแหละเอา เอาแป้งตลับ
หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับมีเสียมสักขอบมีจอบสักขาบจะทางให้ราบหมดโดย
บอก
แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับควันตา เนื้อกลอยจะทางดง ป่าดอย
โอ้ย
สร้างวิมานน้อยชายแดน
หืม
แม่ผมแต่งแต่งแต่งหน้าอยู่แล้ว
ไม่ใช่กระเทยน้อยมันบอก กระเทยน้อยมันบอกว่าแม่ป้าทำไมหน้าซีดจัง ตรวจหวยไม่ถูกป้าเลยหน้าซีด
วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่านสมเพชเพราะพวกกระผมกำลังม
กำลังมีแฟ
ีแฟ
น
น เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน ขออยู่ทำงานทดแทนรักษาชายแดนสักสามสี่ปี แม่ไปเบิ่งน้ำเกลือซะ เดี๋ยวอันนี้เขาเอาเบิ่งเอาเบิ่งคนคอมเมนต์ดีกว่านะมันเบิ่งคนคอมเมนต์บ่ได้ อืม เบิ่งคนคอมเมนต์แม่ต้องอ่านนี่นี่ ปานว่า ปานว่าอ่านแต่ปานว่าร้องเป็นแล้วแต่เว้ย ขยับเข้ามาอีก เป็นยัง
จอยเองมานั่งข้างหลังลูกจอย
เจ้านั่งหลัง
บอบอ อยู่เบื้องหลังดีกว่า
นี่กระเทยน้อย
มีเพลงยังอีกแม่ที่มวนๆอ่ะของไอพี่ใหม่พี่ลงพรเก่าๆอ่ะ ยาใจคนจนไหม
นั่ง นั่งกลัว
เออ อะไรนะ
นางกวักมันร้องไงนางกวัก
เธอชื่อว่านางกวัก
เนาะนางกวักมาเสน่ห์ว่ะ เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็น
เดี๋ยวอัน
ใครรักลุ่มลง
เดี๋ยวเอฟ ซีเขาได้กิน <laughs>
ตั้งใจเลย
พี่น้องเอ้ยแม่คอยฉีดฮอดปาก แม่คอยฉีดฮอดปากพี่น้อง แม่กลัวใครเห็นนะ
ไม่เดี๋ยว เอฟ ซี เขาอ่ะ
ได้กินปากใช่บ่
ใช่
อืม
ไม่คิดว่า <laughs> เอาอันนี้ทำไมไม่ได้ยินล่ะ
บ่อยได้ยินตัวมันจะเข้ากล้อง โอมปู่เจ้าเขาเขียว
ต่ำๆคีย์ต่ำช่วงขึ้น
หมอเราลองอันนี้สิ
โอม
<laughs>
เบิ่งเด้อคนขอเพลงหยังมา
คำแพงคำแพงคำแพง
กำแพง
เจ้า เขาขี้มอแมนน่ะแม่มั่วแล้ว
กระเทย กระเทยน้อยพะนะ
ดี
สวัสดีค่ะ
โอ มปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวงามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภาอาจองค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง งามรูปงามใจงามทั้งวาจาสูงส่ง ชวนให้พะวง หวยงงตะลึงจัง
ไม่งงตะลึงจัง
งัง
เอ้ย
งามรูปคิ้วขันซ้อนขนตางอนแก้มยิ้มสีนวลปลัง
แก้มยิ้มสีนวลปาก
เสียงนางดัง
เสียง เสียง
เสียงระฆัง
ระฆัง
ซึมซาบเหมือนมนต์สั่งคนสั่งหลงกลับมาชม เรื่องลือไก่หญิงและชาย
หญิงและชายชื่อ
นิยม บุญแม่สร้างสมเกิดมาให้คนบูชา ลองลองกันนะตอนนี้
ตรงไหนล่ะ
นี่ เสน่ห์เมตตามหานิยม
ตามหานิยม แม่ร้องไม่ได้อุ้ยคิดถึงพ่อจังเลยตอนนี้เนาะ
เอานะเลยคิดถึงพ่อด้วยเขาไปตัดผมแป๊บนึงก็คิดถึงเขา
ไม่ใช่ถ้าพ่อไม่ถ้าพ่อ ถ้าพ่อมาเนี่ยพ่อร้องเพลงนี้ได้เลย
เสน่ห์เมตตามหานิยมหญิงชอบชายชมทั่วทั้งธาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญญาหนุ่มสาวยามความรักโรรา บนบานได้ดัง จินตนา แผ่เมตตา ทั่วไป โอมปู่เจ้า
ลูกนี้ขาดรัก
เขาเขียววอนกลับแม่นางกวักเอา
โอมลูกนี้ขาดรัก
โอมลูกนี้ขาดรัก วอนกลับแม่นางกวัก ช่วยกวักมาอย่างวะช่วยกวักรักมาให้หลายปีเนาะไม่ได้ลอง เมตตาอย่าให้ลูกแก่ตาย ด้วยถูกหญิงแนงนายเห็นใจช่วยโปรดดูแล มนเมตตามหานิยมของแม่ สาวแอบชะแง อันแลด้วยแม่กวักมา คุณขอเพลงอย่างแน่
ยาใจคนจนแม่เหมือนกับเห็นแวบ
คือ ผมไม่ได้ร้องหลายปีแล้วนะเพลงนี้ตั้งแต่ผมช่วงประกวดเนาะเพลงนี้แม่จะให้เอาไปประกวดไปนอคำตอนนั้นน่ะใช่ไหม นางกวักมหาเสน่ห์ตชดขอร้องที่นุกร้องไปเมื่อกี้ตชดโย มาจากตำรวจชายแดนน่ะ จริงๆถ้าร้องเพลงแม่เขาหยิบเข้ามาอีกสิ ย่านกล้องเฮ็ดยังเลยดิเฮ้ย
ๆวิ
เปื้อนเปื้อนนาน
นั่นแม่
บ่เบิ่งดิ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละ นักร้องมาแล้วบ้านนี้
นักร้องมาแล้วนักร้องมาแล้ว
มึงไล่สวดบ่
ไม่ไลฟ์สดอะไร โทรศัพท์พ่ออยู่นี่ไหม
มันเป็นเพลงที่นุกร้องโอ้เมื่อสมัยที่นุก ยังประกวด ฮะ
รู้แล้ว
เอวเก้าห้า
นี่
สามเก้าห้าเป็นอะไร
บ่มีถือจ้าจักใบ
มันถึงจะไหม
มีแต่เก้าหก
เท่ามาลองเพลงไว้เท่า
ว่า เสน่ห์เมตตามหานิยมหญิงชอบชายชมทั่วทั้งธารา
เขาคือตัดจากผมให้เจ้าจังสี
ได้ตัดปะ
สาวหนุ่มรักกันตอนนี้ตำรวจตัดผมมาใหม่
ไอ้
ตัดอะไรได้ดิตัด
ไอ้
ได้ตัดเหรอ
สร้างว่าไอ้
ว่า
ยอมไหมคะพะนะโอ้ยสั่นไปดีเลยขอยอมเลย
เออ ทำไมไม่ยอมล่ะ อ้าวมานักร้องตัวจริงมาละ
เอา ไลฟ์สดดิ ครับสวัสดีครับ
ไล่สดอันเฮ็ดเลขนี่เนาะ
โอ้ย
ว่าถือว่าว่าว่ามันเปื้อนเปื้อนเปื้อน
ส่วนเลขมันถึงจะไหม
เรื่องนั้น
เอาออก
เปื้อนเปื้อนไอ้เนี่ยไปอ่านี่มันเสียได้พอนะก่อน
ไม่ทับศาสตร์เลย
เฮ้ย
อืมนั่งนี่ไหม
อยากอ่านคอมเมนต์อ่ะ
นี่คอมเมนต์อยู่นี่คอมเมนต์นั้นบ่มี มันค้างวะ
ได้ไปเอาโทรศัพท์ป้ามาดู
พอลองกัน
ดึงเลย
นั่งกวักมาเสน่ห์เพื่อนฟังนะพ่อ
นี่ตัวจริง
ว่ามันผู้ใดสิไปลองได้
เอา